สวัสดีครับ สมาชิกแฟนรายแอสปิโนซ่านะครับผมสปิโนซ่าคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลางสัปดาห์และเป็นกลางเดือนนะครับวันพุธที่ 15 กรกฎาคมวันนี้โปรแกรมฟุตบอลยังคงมีความน่าสนใจให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเยอะมากนะครับในส่วนของคลิปนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอล 2 คู่นะครับที่น่าสนใจในลีกใหญ่ของยุโรปนะครับเริ่มกันที่คู่แรกไปกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นการเจอกันระหว่างทางนิวคาสเซิลเปิดบ้านพบกับสเปอร์นะครับคู่นี้ทั้ง2ทีมเนี่ยไม่มีแรงจูงใจในการเล่นนะครับเนื่องจากสถานการณ์เนี่ยค่อนข้างลอยตัวครับแต่วันนี้ครับผมมองว่าสถานการณ์ดงของสตีฟ บรูซเนี่ยกลับมาเฝ้ารังคงเรียกว่ามีความเน้นเอาจริงเอาจังมากขึ้นครับเนื่องจาก2เกมล่าสุดเนี่ยฟอร์มแย่นอกบ้านวันนี้ครับกลับมาเฝ้ารังสภาพทีมถือว่าพร้อมมากขึ้นนะครับเจอกับทางสเปอร์ครับซึ่งในยุคของโชเซ่มูรินโญ่เนี่ยภาพรวมมันถือว่าเป็นทีมที่ผลงานยังไม่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ปัญหาหลักเนี่ยเท่าที่สังเกตครับยามเป็นบอลต่อต้องเปิดเกมบุกมากขึ้นเนี่ยแท็กติกการคุมทีมของโชเซ่มูรินโญ่เนี่ยเรียกว่าทำเกมรุกแย่มากนะครับแม้จะมีแข้งอย่างพวกลูคัสมูราซอนฮึงมินแฮร์รี่เคนสตีเวนเบิร์กไวโจนี่โรเซลโซเนี่ยแต่เกมรุกขึ้นกันช้ามากนะครับมิติการเข้าทำเนี่ยน้อยแล้วก็เกมรับช่วงหลังเริ่มมีปัญหามากขึ้นครับมองนะครับว่าสเปอร์เนี่ยยังต้องใช้เวลาในการปรับตัวเยอะครับแล้วก็กำแพงครับเปิดมาให้ที่การเหรียญทองครับเป็นต่อที่ 0.5 คุณครับเชียร์ทางเจ้าถิ่นครับเชื่อว่านิวคาสเซิลวันนี้ครับต้องการแก้ตัวแล้วก็อย่างน้อยครับจะไม่แพ้คารังเชียร์บอลรองเชียร์นิวคาสเซิลนะครับคุณในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับข้ามไปที่ฟุตบอลกันโชเซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นการเจอกันระหว่างเอซีมิลานครับเปิดบ้านพบกับปาม่านะครับคู่นี้แรงจูงใจอยู่ที่เอซีมิลานมากกว่านะครับเนื่องจากต้องการคว้าโควต้าฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับเพียงแต่ว่าผลงานของมิลานเนี่ยยังเป็นบอลต่อผมมองนะครับว่าการทำทีมของสเตฟานโนปิโอลีเนี่ยการขึ้นเกมลุกยังไม่ค่อยเนียนตานะครับแล้วก็ปัญหาเนี่ยคือเกมรับตั้งแต่ที่เสียมาเตโอมูคาซิโอไปทำให้เกมรับเนี่ยเริ่มเปราะมากขึ้นครับวันนี้ครับเจอกับทางปาม่าซึ่งฟอร์มครับอาจจะดูแย่ก็จริงครับแต่วันนี้ครับปาม่าเนี่ยคงมาแบบต้องการเน้นเพื่อแก้ตัวมากขึ้นครับแล้วก็แนวรุกอย่างพวกแชวินโยยูราคุชกาเดยันคูซูเลสกี้เนี่ยผมมองครับว่าเป็นสามประสานแนวรุกที่สามารถขู่กองหลังของมิลานได้มีโอกาสยิงได้เพราะฉะนั้นกำแพงครับที่เปิดมาให้มิลานครับเป็นต่อที่ 1.5 คุณครับเชียร์บอลรอเชื่อว่าปาม่าวันนี้ต้องการแก้ตัวสู้ได้แล้วก็อย่างน้อยจะไม่แพ้ขาดกลับออกมานะครับวันนี้ครับ2ทีมในคลิปนี้ฟุตบอลลีกใหญ่เชียร์บอลรองครับเชียร์ปาม่าและเชียร์ทางนิวคาสเซิลนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ